Ich denke, es ist auf
โอ้ยเหี่ยเบิด
Das gibt's doch gar nicht. Am helllichten Tag irgendwas gestochen oder gebissen.
Ich denke, gebissen.
Scheiße.
ครับ
เสิร์ฟ
Wo ist denn der alte Ochs von Tops hin?
พริก พริกหมุนโคกออก
Große Diät. Ups, was abgerissen.
เบิดแล้ว
โอ้เนี่ย พอดี เหลือพอดี หมดพอดี สายกะ ไม่มีไส้ เหลือน้อยเดียว ไปเบิ่งอยู่ แล้วก็กะทิ เพิ่มความมัน ความหอม คลุกเคล้าเลยบัด
ใครมา มึงเป็นโรคอีหยังก็ไม่เยงอคุณ ฮะ มึงเป็นโรคอีหยังก็ไม่เยงอมึงเห็นไม่เยงอดิกูว่าบ่แม่นย้อนคุยเสียงดัง เหตุผลส่วนตัวเลยนี่คุณ
คิ้วมันเหมือนกันบ่ฮะคิ้วมันเหมือนกัน
ปลาบ่
เดี๋ยว
ปลาปลา
โอ้น้ำมัน
น้ำจิ้ม
โอ้
อยู่ในหมอที่เราไปกินแล้วเอาไว้ในวัด ที่เขาของตู้เย็น
วันนี้ ยาถึงใกล้แบบ ที่
น่ะเหนียวขึ้น
Chips ist die große.
รูปภรรยาที่ดีนั่นน่ะ
Also,
กำลัง ใบก้างให้
อืมให้ผัว
สามี
สามี หลังจากนั้นก็ปล่อยกัน ที่เหลือปล่อยกันล้วน
นอกจากนั้นสวบกันเลย บ่ได้บอกกันจัก
ดีแล้วดีแล้ว ใส่ปลายเราจะป้อนกัน
ๆเก็บวัด
เอาจานเส้น เอานี่เดี๋ยวแก ร้านอาหารเขาก็จัด
ครับ
แต่ละส่วน เราบอกจะบ่ซื้อแซมมาใส่โอ้ยบ่อึด
มันก็มองเดียวเนาะแต่มันบ่เบิ่งคักๆ เหนียวเหนียวเนี่ย
มาจากเพื่อแม่ไปหาวันเห็น
เก็บ
อันเปิดแล้วแล้วนะว่า
อันเตอร์โซสเนาะหอย
เปิดตัวสาลุมไว้กูเลยย่างนุก ไปเบิ่งกันหน้าไว้ถือแหไปนั่น ไปวานความปลาบาดเดียวท่อน
เนี่ย
ปลาคอ
ไอ้ก็รีบูทมันนูเดออุ่นเพิ่น
ปลาบูตัวนั้นก็บ่เกือบ2 โลบ่ ปลาคอตัวนั้น3 โลกว่า
โอ้โหแล้วมันแซ่บ
เป็นแต่
จะเป็นอีกสาม
หาปลารุ่นไปบ่ถือว่าสู
ตาข่อยปล่อยไว้พูด4 โล5 โลพอบูบ่
อร่อยไหมครับ
ตายคือ
ดูกันอร่อยไหม เดี๋ยวเขากำลังแบ่ง น้ำใส่ยิบใส่จานอันนี้ไปให้เมีย ยิบเลย
เอาหำหน้าลูกก็ได้
Beim Fisch ist mir diese, ich nenne es mal Gewürzsoße, zu kräftig. Also und zwar deswegen zu kräftig, weil da schmeckt der gute Fisch ja gar nicht mehr raus. Beim Hähnchen ist es nicht so.
หอมมะนาวสมุนไพร
อืม
เก่งยกผักอันมะน้ำมันยังไม่ได้ไปเอาอีก ตั้งรถตีนมั้งอัน หมอนั้นมันจะเปรี้ยวเด้อเม็ดเฮ็ดไปนี่ มันลาถือมา
ก็บ่น้ำจิ้ม
มันเลอะท่อใหญ่
ก็บ่ได้ไปเอา
แปะตะปานิน
ก็ข้อเฮ็ดแบบเดียวกันเหมือนกันนะ แต่ว่า ใส่พริกแกงหลายกว่านี้จักหน่อย แต่ความมันข้าวนะ ข้าวเดียวเบิด
นั่น
ปลาคอนี่
อ๋อ
ข้าวเดี๋ยว
มันยังบ่ติดกลาง
มึงอย่าเอาลงมา
บ่ว่ากันกินบ่
กินอยู่แต่ว่ามันติดบ่ได้
ข้าวปุ้นกับเส้นงามงาม
กูบ่เคยมากัน
Sag mal deinen Freunden, sie kriegen dann, wenn wir fertig sind, und sie kriegen viel.
รถ รถกับเจียว
Aber erst wenn wir, sag deinen Freunden, wie sie kriegen dann, wenn wir fertig sind.
คือกันจะได้จำห้อง
แก้วพอดีบ่ยังกบนัวพอดีบ่
แซ่บอยู่เด้อ
แซ่บแซ่บ
ตำเพิ่นน้องแซ่บ
แก้วเหลือโซโล่ก็ขอบคุณนะเหลือหน่าคนเหลือแต่เกาแก้วเบิดก่อนป่า
ไปซื้อ
ทุกคนแค่เดียว
น้ำมันที่ร่องร้อน
ขอบคุณครับ
ที่ไหนอะคะ
เดี๋ยวจะ
อยากทำมันหมอก็พอ
คือใจก็เจ๊งไปแฮกนี้ เดี๋ยวยังนั่งเหลือเป็นลัง
นี่อยู่อย่าง
มาฮอดกับบ่อยู่
จอดรถไปเรื่องร่วมบ่แล้วไปแล้วก็เปิดขวดได้ก็ยกดำไป
เอาด้ามเลยถือไปหน้าทีละขวดแล้วน่ะก็เจ๊งอ่ะ ถือใจเพิ่นแต่ว่าไว้มูกินนะ
วัดคือกัน
ดำก็อยู่ซื่อดอกดำก็อยู่หมู่ว่าเดี๋ยวนอนกูอ่ะเชิญดีกว่าโลด
เนี่ยแต่เจ้าสิเอื้อน
ป่าพากับบ่ลุกเลย
อืม
โตตึง
เออไว้มันยังลุกเออเออ
What is this?
ก็สองเที่ยสองเที่ย
คุณเจอเบอร์เกอร์สองสั่นกินข้าวอิ่มจัดเลยว่ะเจ๋งว่าคุณ
มันมาว่าวันอาทิตย์มึงโทรไปหามันนะ
บ่แม่นหรอกเพราะว่าโทรไปน้ำแรงเขาเลิกงานเวลางานบ่แม่นเวลารับโทรศัพท์เขาบ่ให้รับโทรไปโทรเขาแรง
ทำเขาก็ต้องมีกันรับคือรับโทรศัพท์พวกโทรมาสิซื้อรถมาเบิ่งรถ
ถ้าข่อยโทรไปมันยังบ่รับแต่จะเข้ามันต้องโทรกลับมันต้องหาเวลาโทรเพราะสันก็สิว่าเอาเวลางานมารับโทรศัพท์บ่ได้
ขอโทษก่อนนะก่อน
อืม
เป็นหยัง
มันก็จัดระเบียบเขาไปเฮ็ดงานอยู่แต่มันยังมีระเบียบนี่บอกแล้วมันก็ว่าให้ลุกมันก็บ่ลุก
Was willst denn du hier? Bei Leuten? Hm?
ขอชุดนี้
Nicht bei mir am Teller. Kann ich gar nicht haben.
ทุกคนก็ยิ้มครับเนาะเรื่องเจ้า
ไปลองพรไป